ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Technix Thailand เทคนิคเราคือสำนักโมโชคจากญี่ปุ่นพร้อมกับการซ่อมบริการ service ต่างๆ เรื่องช่วงล่างรถจักรยานยนต์แล้วมีอะไหล่แท้ทุกชิ้นจากโรงงานนะครับ ไม่ใช่แค่โรงงานเฉยๆทั่วโลกนะครับผมสำนักแต่งโช้คอะไรต่างๆ เรามีอะไหล่เยอะแยะมากมายรอคุณอยู่ แล้ววันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการ service โช้คนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือ YAMAHA YZ สองห้าศูนย์ F ปีใหม่เลย สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มีอยู่ สอง ชุดด้วยกัน วันนี้เราจะมาคุยกันว่าการ service โช้คของ Technix เนี่ยที่ในราคา หกพันห้าร้อย บาทเริ่มต้นนะ แล้วก็โช้คหลังอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ต้นๆนะครับทำไมมันถึงแพงจัง แล้วการ service บริการของเรามียังไงบ้าง แล้วมันแตกต่างจากคนอื่นยังไง เดี๋ยวคลิปนี้ไปดูกันครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับผมโช้คที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยโหแต่งมาซะหรูเลยนะครับผมด้าน coating ด้านนอกเขาเรียกว่า Night Hawk Plating นะครับผมจะมีความลื่น ด้านในกระบอกโช้คที่มากกว่า แล้วก็สวยเด่นนะครับผมแล้วก็ตัวกระบอกด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็น ดี แอล ซี Coating หรือว่า Diamond Like Coating จะเพิ่มความลื่น less friction ให้แก่รถแข่งของคุณนะครับผมตัวนี้ของ วาย ซี ตัวปีใหม่ด้วย สองสาม นะครับก็เพิ่งทำไปประมาณต้นปีก็แข่งกันไปแล้ว สองสาม สนามนะครับผม ตอนนี้ก็กลับมา full service อีกรอบหนึ่งกับ Technix เราค่อนข้างซีเรียสกับการแข่งขันนะครับ ลูกค้าสำหรับการแข่งขันนี้การผิดพลาดนิดเดียวไม่ได้เลย เริ่มต้นกันเลยก็คือด้านอุปกรณ์เครื่องมือที่เราใช้ เครื่องมือที่เราใช้เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับโช้คทั้งนั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นของญี่ปุ่นหรือของยุโรปก็ตาม เราซื้อมาเพื่อถนอมโช้คของคุณให้เป็นรอยให้น้อยที่สุด ผมรู้ครับว่าโช้คของคุณเนี่ยแพงไม่ว่าจะเป็นตัว Öhlins Nitron ก็ตาม หลังจาก service เสร็จปุ๊บ ถ้าคุณมีรอย คุณก็จะรู้สึกว่าผิดหวังกับสำนักนี้ Technix Thailand เราค่อนข้างซีเรียสเกี่ยวกับด้านเครื่องมือนะครับ แล้วก็รอยต่างๆ เพราะฉะนั้นใช้เครื่องมือให้ถูกต้องมันจะลดรอยต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นการขันฝาบนนี้ก็จะเป็นเครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับ โชว่า ก็อีกจะเป็นอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเอาให้ดู นี่คือเครื่องมือขันฝาโช้คนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าก็ใช้ ประแจเลื่อนธรรมดาก็ได้ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันจับแค่สองที่แล้วก็หมุนมันจะทำให้โช้คเป็นรอย อย่างเช่นตัวสีน้ำเงินตัวนี้ก็เป็นของ Technix มาจากญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ใช้ขันของ เค วาย บี ที่อยู่ใน Yamaha ส่วนตัว Honda ที่ใช้ Showa หน้าตาคล้ายกัน ที่จริงมันใช้ด้วยกันได้นะ แต่ว่าไม่ได้ครับ เพราะว่าโช้คมันจะเป็นรอย เราก็เลยจะมีอุปกรณ์ต่างๆของ Technix ทั้งนั้นเลยทุกเบอร์นะครับ อยู่ตรงนี้ ส่วนด้านฝาเนี่ยฝาด้านในแล้วก็จะมีตัวอุปกรณ์ต่างๆของ Technix โดยให้คุณโดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องรอยเราใส่ใจคำนึงเป็นอันดับหนึ่งครับ
Back in that, back in that bag again. Whoa, oh, yeah, yeah. Hey, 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 hey.
ต่อมาคือสองด้านความสะอาด ด้านความสะอาด Technix ให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆไม่รองใครนะครับผมเพราะว่าด้านในกระบอกโช้คที่เรามองไม่เห็นเนี่ยมันจะมีการเสียดสีจะมี friction อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นมันจะทำให้การมีเศษเหล็กนะครับมีเศษเหล็กอยู่ด้านใน อาจจะทำให้ตัว shim valve ต่างๆ อุดตันได้ เพราะฉะนั้นเราถึงถอดล้างละเอียด แบบนี้เลยนะครับที่คุณเห็นอย่างนี้ เพื่อเช็คทุกชิ้นว่ามี default ตรงไหนบ้าง อย่างเช่นโช้คหลังนะ ผมลองแกะดูนะครับผม ผมไปเจอตัว O-ring ของตัววาล์วอยู่ด้านในที่มีตำหนินิดนึงในการใส่นะครับ เราก็เลยเปลี่ยนใหม่ให้เลย นี่คือข้อดีของการถอดทุกชิ้น ในการ service ของเรานะครับ แล้วก็ความสะอาดต่างๆ นี้ให้ความสำคัญมากๆ เราใช้น้ำยาเคมีนะครับในการล้าง เราใช้อัลตราโซนิกในการล้าง แล้วเราก็ใช้ part cleaner ในการล้างเพื่อไม่ให้มีน้ำเกาะอยู่นะครับ ถือว่าสะอาดมากๆ โช้คภายในของคุณจะได้เหมือนใหม่ไปเลย สาม หัวใจหลักของการ service นะครับคือการเปลี่ยน part การเปลี่ยน part เนี่ยบางคนก็บอกว่าแค่เปลี่ยนง่ายๆ เปลี่ยนน้ำมันเปลี่ยนตัว dust seal oil seal อย่างเดียวก็จบแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่า Technix ไม่จบครับ เพราะว่าในการเสียดสีของกระบอกโช้คมันจะมีบางอย่างที่ต้องเปลี่ยนไปด้วย อย่างเช่น คอร์ส Service หกพันห้าร้อย บาท คุณก็จะได้ตัวซีลใหม่ไปจะเป็นของ โอ อี เอ็ม โรงงานสีดำๆนะครับ ที่มันเดิมติดรถมาเนี่ย คุณจะได้ฟรีไปเลยในมูลค่าในราคา หกพันห้าร้อย บาท แต่ว่าเรามี option เสริมอย่างเช่น เอส เค เอฟ Seal Low Friction ต่างๆนะครับ คุณจะได้ราคาพิเศษ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากเดิมนะครับผมกล่องละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท สอง กล่อง สามพัน เหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมลดมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นการ service ตัวนี้ หกพันห้าร้อย บวก หนึ่งพันห้าร้อย เท่ากับ แปดพัน บาทนะครับถ้าคุณเปลี่ยนซีลเป็น เอส เค เอฟ แต่เราเปลี่ยนอีกหลายชิ้นนะครับนี่คือถุงอะไหล่ที่เราจะต้องคืนให้กับลูกค้านะของแท้ต้องมีอะไหล่คืนนะครับผม ด้านในนะครับก็จะมี มี bush อยู่ สอง ตัวก็คือ guide bush guide bush กับ slide bush นะครับผมตัวนี้คือ guide จะอยู่ด้านบนที่เราตอกๆกันอ่ะคือตัวนี้นะครับด้านในจะเหมือนกระทะที่เป็นเทฟลอน เพราะฉะนั้นถ้าการใช้งานมีการเสียดสีไปเรื่อยๆไอ้เทฟลอนตรงนี้มันจะหายไป มันจะกลายเป็นเหล็กขูดกับเหล็กนะครับทำให้โช้คคุณเสียหายแล้วก็มันไม่ลื่นอย่างที่คิด เราก็เลยเปลี่ยนตัว Guide Bush ตัวนี้ไป แล้วก็ตัว Slide Bush นะครับผมที่อยู่ด้านล่างก็เป็นเหมือนกันคล้ายๆกับกระทะเทฟลอน เราต้องเปลี่ยนตัวนี้ไปด้วย ถ้าคุณไปซื้อแยกเฉยๆก็ถ้าเอานำเข้ามาก็ชิ้นละเกือบพันแล้วนะไหนจะภาษีอีกนะครับผมก็ ตัวนี้เราเปลี่ยนไปด้วย พร้อมกับน้ำมันสูตรพิเศษจาก Technix ครับสำหรับออฟโรดโดยเฉพาะนำเข้ามาจากญี่ปุ่น ไม่ได้ซื้อที่เมืองไทยนะครับ เข้ามาจากญี่ปุ่นนะครับ แล้วหลังจากนั้นปุ๊บเราจะเปลี่ยนสติกเกอร์ของคุณให้เป็นของ Technix ให้เห็นได้ชัดเจน ไม่ว่าตัวนี้จะใช้อยู่จะเป็น เค วาย บี ก็ตามแล้วก็จะเป็น Technix แล้วก็ข้างล่างจะเป็นตัว เค วาย บี นะครับผมก็จะตามของสำนักโช้คไป แต่ว่าให้คุณรู้ว่าโมกับ Service กับ Technix มาเรียบร้อย เด่นในสนามมากๆ ต่อมาคือด้านโช้คหลังครับ ด้านโช้คหลังเนี่ยมีแค่ต้นเดียวทำไมแพงจังตั้ง ห้าพัน กว่าบาทนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราเปลี่ยนอะไรกันไปบ้าง แล้วคุณจะรู้ว่าไม่แพงเลยในราคานี้นะครับ ด้านโช้คหลังนะครับ เราก็จะมีอะไหล่เก่าออกมาอย่างนี้ สิ่งที่สำคัญก็คือตัว seal case ทั้งหมดนะครับ ทั้งลูกตัวเนี้ย นะครับ ถ้าเรามีอะไหล่เลยเราจะเปลี่ยนให้ทั้งลูกนะครับ เราไม่ได้เปลี่ยนเป็นแค่ชิ้นนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมัน เปลี่ยนเป็นชิ้นเป็น part ได้ ใน seal case มีอะไรบ้างที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมประกอบออกมาค่อนข้างสมบูรณ์ไร้รอยเลยนะ ก็จะมี O-ring seal case นะครับผมด้านนอกตัวนี้ที่น้ำมันจะไม่รั่วลงมาตรงกระบอกล่างนะ ตัวนี้สำคัญนะครับผมถึงจะไม่มีตำหนิเราก็เปลี่ยนทิ้งหมดเลย seal case bumper นะครับ การกระแทก นะครับ การกระแทกต่างๆ ตัวนี้เราเปลี่ยนเลยถึงจะไม่กระแทกก็ตามเราก็เปลี่ยนนะครับผม แล้วก็ตัว oil seal ด้านในแน่นอน oil seal ต้องเปลี่ยน oil seal ต้องเปลี่ยนกันรั่ว แล้วก็ dust seal ด้านล่างที่สกปรกที่สุดตัวนี้ก็เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่างด้านในมันก็มีตัว ตัวบูชอยู่ด้านในนะครับผมที่จะให้สไลด์ตลอดเวลา เรียกว่า shaft bush นะครับผมด้านในจะเป็นเทฟลอนเหมือนกระทะเหมือนกัน ตัวนี้เราก็เปลี่ยนออกเหมือนกัน ซึ่งการ service โช้คส่วนมากจะไม่มีใครเปลี่ยนนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไหล่แต่ว่าเรามีอะไหล่นำเข้าทั้งหมดนะครับ ตัว shaft bush ตัวนี้เราก็มีเปลี่ยนให้ หลังจากนั้นมีอะไรอีกแน่นอนสิ่งที่มันดูสวยงามหรือไม่สวยงามใหม่หรือไม่ใหม่ก็คือ bumper rubber นะครับผมตัว bumper rubber ถึงมันจะยังใหม่อยู่ แต่เราก็เปลี่ยนมันอยู่ในแพ็กเกจนะครับผมของแท้ด้วยของ ยามาฮ่านะครับ ต่อมาก็คือตัว bladder นะครับผมหรือว่าช่องเก็บไนโตรเจน ตัวนี้ทำงานหนักมากนะครับ มันจะอยู่ในลักษณะของแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นน้ำมันที่บีบเข้าคายออกบีบเข้าคายออกตัวนี้ทุกครั้งที่โช้คยุบมันต้องยุบด้วยนะครับผมหน้าตาอาจจะดีไร้ตำหนินะครับแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าคุณเทียบกับอันใหม่แล้วมันจะใหญ่กว่านะมันจะมันจะยืดออกนะครับผมตัวนี้ก็เป็นของแท้เหมือนกันของ เค วาย บี ตัวนี้เราก็เปลี่ยนให้ซึ่งหาซื้อเกือบไม่ได้แล้วก็แพงมากนะครับต้องนำเข้าอย่างเดียวนะพวกเนี้ย และหัวใจสำคัญในการทำโช้คหลังก็คือการไล่น้ำมันที่ให้มีฟองอากาศน้อยที่สุดนะครับหลายๆสำนักก็สามารถทำได้เหมือนกันก็คือการ ใส่น้ำมันเฉยๆแล้วก็ค่อยๆไล่เข้าไปนะครับผมก็จะเป็นไล่ตัวพิสตันเข้าไปแบบนี้ แต่ว่าการไล่เข้าไปเนี่ยการกดเข้าไปยังไงมันก็ต้องมีอากาศนะครับผมหรือว่าตัวบางคนก็ไล่จากฝั่งนี้นะครับผมยังไงตอนปิดฝามันก็ต้องมีอากาศการมีอากาศก็คือตอนที่โช้คคุณขึ้นอย่างเงี้ยอากาศมันก็จะอยู่ด้านบนเพราะฉะนั้นตอนที่ช่วง stroke นะครับบางครั้งมันก็จะ ยุบแล้วก็อาจจะมีฟิตนิดนึงยุบฟิตอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีแล้วก็รู้สึกได้เพราะฉะนั้นการไล่อากาศของเราเราต้องใช้เครื่องมือพิเศษในการไล่ให้เป็นสูญญากาศนะครับผมเราใช้เครื่อง vacuum นะครับของสำหรับโช้คอัพโดยเฉพาะนำเข้ามาเพื่อทำให้โช้คหลังมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดแล้วก็อย่างอื่นเล็กๆน้อยๆนะครับผมอย่างเช่นการทำความสะอาดของตัว bearing ตัวนี้เราก็ทำความสะอาดให้ ถ้ามันเสื่อมคุณภาพไปแล้ว พูดง่ายคือลูกปืนตายนะครับเราก็มีอะไหล่ที่สามารถเปลี่ยนได้เลยสำหรับลูกปืนต่างๆนะครับตัววาล์วเราเช็คให้หมดทุกอย่างตัว O-ring ต่างๆของตัววาล์วถ้ามีตำหนิเราเปลี่ยนนะครับแต่อันนี้ก็คือบอกว่าราคาเริ่มต้นไงแต่ถ้ามีเปลี่ยน part นี้เราก็จะเอา part เก่าให้ดูแล้วก็เปลี่ยนเราจะมีชาร์จใหม่นะครับผมเพราะฉะนั้นผมก็เลยตอบราคาไม่ได้ว่าราคาของแต่ละเคสมันเท่าไหร่มันต้องแกะก่อนถึงจะได้เห็นนะครับ นะครับ แล้วก็สำหรับโช้คที่แต่งเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตัวด้าน piston piston band นะครับผมเนี่ยตัวเนี้ย piston band ก็จะเป็นเหมือนเทฟลอนเหมือนกันจะอยู่ภายในกระบอกตัวนี้มันก็จะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงตลอดเวลาตัวนี้ก็อาจจะสึกหรอได้เราก็จะเปลี่ยนให้หรือว่าถ้าเดิมๆเป็น โอ อี เอ็ม เราก็มีเปลี่ยนให้เหมือนกันสำหรับตัว piston band นะครับผมแล้วแต่เคสแล้วแต่การพิจารณา นะครับแล้วก็เช็ค shim valve ทุกตัวมีร้าวนะครับผมมีผิดเพี้ยนเราเปลี่ยนตัว shim valve เข้าไปให้ด้วยนะครับเราเช็คค่อนข้างละเอียด นี่แหละครับผมคือเหตุผลว่าทำไม Technix ถึง service แพงนะครับอะไหล่แท้แค่อะไหล่เฉยๆก็เกินแล้วน้ำมันนำเข้า จริงๆแล้วแพงมากๆนะครับผมลิตรหนึ่งก็ ถ้าเอามาขายเป็นเป็นขวดเล็กๆอ่ะ ลิตรหนึ่งก็ลิตรเป็นพันเหมือนกันนะจาก Technix ครับสนใจก็สามารถจองคิว service กับ Technix ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นโมโช้คต่างๆเราไม่ได้โมเองเราไม่ได้คิดเองนะครับผมข้อมูล Data ของคุณการวิเคราะห์ทุกอย่างต้องถูกส่งข้อมูลไปที่ญี่ปุ่นแล้วก็กลับมาเป็นกระดาษ Data นะครับผมเราต้องทำตามนั้นหรือว่าอาจจะมีช่างญี่ปุ่นมาทำให้คุณด้วย ทุกเดือนนะครับผมสนใจก็สามารถติดต่อ Service จาก Technix ได้ ลากันไปก่อนครับ ถ้าชอบคลิปนี้เห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย ส่วนใครไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับช่วงล่างมอเตอร์ไซค์ที่คุณรักแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ